ครับมากินตำส้มบักหุ่งกับ ตูดไก่ครับ แล้วกินน้ำลำไยครับคุณครับ น้ำลำไย
เอาดิ อย่าไปถ่ายลงเพจเด้อ มา โอ้ยดิถ่ายถ่ายแล้วเด้อ น้ำลำไย มันมันไอเขาบ่ค่อยให้ถ่ายมันดื้อพวกเหล่ายาปลาปิ้งโอ้ติดปากนะเจ้ากินหยังนะ
เร็วเร็วเร็วทำเป็นบุญ
มา โอ้ครับ กว่าหาร้อยมีไหลอ่ะ
ครับลาบครับลาบครับ
เออนี่ไหลไม่ไหลเนี่ย จังหยัง
ลาบครับลาบลาบลาบ
เหมือนได้เงินกูอะ
อ๋อมันเราเบิดไปแล้ว
เหลือยี่สิบบาท
กินข้าวมื้อเที่ยงครับ
ว่า
เอา
ว่าอย่าเอาไปใส่หนีบางแท้บ่ได้ใส่สับปะ
ยังไม่ใส่เลย
ลาบ
โอ้ยเฮียเนาะ เจ้าใดวะคือแยกจังซี่วะ
แม่เฒ่าแล้วมา
เอาแล้วเฮ็ดขายเด้อ
อืม
ไก่ครับไก่ไก่
ได้ส่งตลาด
มีหมักผลไม้พร้อมครับคุณ
มันที่ออกอยู่นะเสียดาย แม่เฒ่าเนี่ย
จมหนังเอียด
พอไหม
โอ
โจม้ตัว
เราก็ กลับเดชสถานะเราแม่นเนาะ
พี่ โอ้กำลังเฮ็ดงาน
อืมเฮ็ดงานอยู่
โอ้เงินไหนก่อนเดี๋ยวเหมือด เงินจกทุนอีกเงินน่ะ
เอาข้าวยังข้าวเจ้าบ่ เจ้าแล้วข้าวเหนียว
อันนี้ก็ได้
ขอยังก็ได้ มึงบ่ต้องมึงบ่ต้องถาม
ไอ้มีเอาเจ้าเอาข้าวยัง
ตอบกันทีน เอาเลย
อ๋อ แล้วกินข้าวเจ้า
เอา
เฮ้ยเอ็นเห็นไอ้ตัดเข้มเนี่ย
เอากินข้าวเจ้าพอดีเลย
ตีนออกเนี่ยเด้อ
จุ่ม
จุ่มรวดซั่น
โอ้ลืมเดี๋ยวมันลืมแกงเห็ดตัวนี้
เออ
ตำส้มข้าวเหนียวครับ
ถ้าบ่แม่นผู้สาวก็บ่ได้กินหรอก
<laughs>
บาปหลายอันเตียน
เปล่าไรอ่ะ
แซ่บๆครับ
แหมมาก่อยซิมมึงดู เขียวหวาน แซ่บคือเมียบักตอง
แซ่บกว่าอยู่ว่ะ
นี่ครับ เจ๊
แซ่บกว่ามั้ย
นี่ครับ
ลูกชายสองคนไปเบิดแล้วเด็ก
บ่นะ บ่บักนั้นอยู่นี่บักไอ้กูเห็น เห็นไปหาเท่านั้นอยู่เท่า พอเฒ่าแก่ แม่ใส่เฮ็ดเวียกพาพาเมียหนีเนาะ
ด้วย
เอาลงตัว